สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสองพี่น้อง D&P นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการซื้อสลากผ่านแอปเป๋าตังนะคะ เริ่มแรกเราก็เข้าแอปเป๋าตังเราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าแอปเป๋าตังปุ๊บ บางคนหลังที่ใช้คนละครึ่งนะคะ มันก็จะให้ขึ้นข้อตกลงเงื่อนไขในการใช้เป๋าตังนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดยินยอมนะคะ กดตกลง กดตกลงนะคะ กดตกลงปุ๊บ มันจะเข้าหน้าเป๋าตังให้เราอย่างนี้นะคะ มันก็จะหมุนนิดนึงนะคะ ก็นี่คือซื้อสลากดิจิตอล แล้วก็กดปิดไปนะคะ มันมีให้กดปิดแล้วก็กดปิดไปนะคะ ปุ๊บ หน้าจอมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ นี่แถบข้างล่างก็จะมี แล้วก็เข้าไปตรงที่ บริการนะคะ กดไปตรงที่บริการนะคะปุ๊บมันก็จะเข้าไปหน้านี้เลยนะคะ มันก็มีเขียนโครงการและมาตรการรัฐนะคะ เราก็เข้าไปที่สลาก กินแบ่งรัฐบาล เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ เราแป๊บหนึ่งนะคะ นี่มันก็จะเข้าอย่างนี้ให้นะคะ นี่ชื่อสลากไม่เกิน ราคาค้นหาเลขได้ง่ายผ่าน G Wallet ราคา 80 บาท ทุกใบไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ นี่เราก็เริ่มใช้ กดเริ่มใช้นะคะ กดใช้ปุ๊บ นี่ครั้งแรก มันก็จะมีข้อตกลงเงื่อนไขนะคะ แล้วก็กด ยินยอม แล้วก็กดตกลง นะคะไอ้ปุ๊บมันก็จะเข้าเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็อันนี้ที่จะทำให้ดูงวดของที่ 16 มิถุนายนนะคะ มันจะมีขึ้นว่าสลากดิจิตอลกับสแกนซื้อสลากนะคะ นี่ แล้วก็มันจะมี ผลรางวัลให้ดูด้วยนะคะ นี่นะคะ สมมติว่าเราต้องการซื้อสลาก เราก็กดคำว่าซื้อสลาก ก็จะขึ้นให้เรานะคะ มันจะมีทั้ง สลากทั้งหมดกับทั้งร้านค้า เราจะเลือกซื้อจากร้านค้าก็ได้นะคะ มันจะมีว่าตรงไหนมีของอะไรบ้างนะคะ หรือเราจะสามารถถ้าเราไม่ซื้อร้านค้า เราก็ซื้อจากเลขที่เรานี้เราก็มากดที่สลากทั้งหมดตรงนี้ สมมติวันนี้เราอยากซื้อเลขอะไร สมมติเราอยากซื้อเลข12นะคะ 2หลักเราก็จิ้มนี้ปุ๊บมันจะนี้ให้นะเห็นไหมคะว่า2หลัก12เราก็จะจิ้มให้ดูนะคะ12ปุ๊บเราก็ขึ้นคำว่าค้นหาเลข ค้นหาเลขนะคะ มันก็จะขึ้นให้เรานะคะ นี่ มันจะขึ้นให้เราเยอะเลย เราจะได้อยากเลขตัวไหนชอบตัวไหนนะคะ นี่นะคะ มีหลากหลายให้เลือกนะคะ นี่เสร็จแล้วปุ๊บ นี่นะคะ สมมุติเราอยากได้เลข12นี้แล้วเราอยากได้เราก็กดเลือก เข้าไปพอกดเลือกเข้าไปมันจะขึ้นว่าตรวจสอบสลากนะคะ เราก็เข้าไปตรวจสอบสลาก แล้วก็มันจะมีกรุณาชำระเงินภายในที่เวลาที่กำหนดใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากได้เราก็เข้าไปตรวจสอบสลากว่าเราอยากได้ใบนี้จริงไหมเดี๋ยวเข้าไปดู ถ้าเลขตัวนี้ที่เราอยากได้มันจริงไหม ถ้าเราไม่อยากได้เราก็กดเอาออก แต่ถ้าเราอยากได้เราก็กดยืนยันชำระเงินนะคะ แต่มีข้อแม้ต้องมีเงินอยู่ใน G-Wallet นะคะ หรือมีเงินในกระเป๋าตังค์นะคะ มันถึงจะซื้อได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากได้เราก็กดเอาออกนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็เอาออกง่ายนะคะ ถ้าเรากดผิดก็ไม่เป็นไร สามารถกดย้อนหลังแล้วกดเอาออกได้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วขึ้นมาหน้าใหม่ให้เรานะคะ แต่ถ้าเราอยากได้จริงๆ เราก็เข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็กดไปซื้อสลากเหมือนเดิม แล้วก็ กด นะคะ สมมติว่าเราอยากได้3ตัว แล้วก็กดไปแล้วก็กดเลขนะคะ154สมมุติอยากได้154กดค้นหา ปุ๊บมันจะมีเลขขึ้นให้เรานะคะ เห็นไหมคะ เราอยากได้ตัวไหน นี่นะคะ กดจิ้มเลยนะคะสมมติอยากได้993154กดเลือกนะคะ ก็เลือกปุ๊บ มันจะขึ้น ตรวจสอบ สลากนะคะ แล้วก็กด นี่ปุ๊บจะขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ชำระเงิน นี่นะคะ นี่ ถ้าเราไม่มีเงินในแอปเป๋าตังเราก็ซื้อไม่ได้นะคะ แต่ถ้ามีเงินเราก็จ่ายได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เรามีตังเมื่อกี้เราเติมตังมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่มีตังนะ เราเติมตังไปแล้ว อันนี้เราซื้อแล้วนะคะ1ใบนะคะ แล้วก็เกิดยืนยันชำระเงินนะคะ นี่นะคะ เงินปุ๊บ แล้วก็ใส่รหัสยืนยันนะคะ พอใส่รหัสยืนยันปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะคะ หน้าตาว่า เราซื้อสลากดิจิตอลสำเร็จแล้วนะคะ นี่แล้วก็กดบันทึก นะบันทึกสำเร็จแล้ว นี่ แล้วก็เราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปดูสลากของเรานะคะ นี่ปุ๊บ นี่หมายเลขที่เราซื้อนะคะ งวดปัจจุบันนะคะ มันจะมีรายละเอียดให้หมดเลยนะคะ เลขนี้ซื้อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากไปดูข้อมูลนะคะ ว่าเรา มีข้อมูลอย่างอื่นอะไรบ้าง เราก็กดไปตรงที่แถบเมนูข้างล่างนี้นะคะ จะมีหน้าหลักฉลากของฉัน เมื่อกี้เราเข้าไปดูแล้วนะคะ ว่าฉลากของเรามี1ใบนะคะ หรืออื่นๆ สมมติกรณีเราถูกเงินนะคะ เราถูกรางวัลนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็เข้ามาดู ประวัติ ซื้อสลากของเรานะคะเนี่ยเราก็จะมีขึ้นให้นะคะว่าเราซื้อไปแล้วนะคะ1ใบซื้อมาวันไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ย้อนกลับไป ก็มีให้ขึ้น ผูกกับบัญชีนะคะ เราก็จะเข้าไปว่าปกติเป๋าตังนี้จะผูกกับธนาคารกรุงไทย แล้วก็สามารถ ถ้าเราถูกรางวัลแล้วก็มันก็จะมี ประวัติ มีประวัติการซื้อสลากประวัติขึ้นเงิน หรือผูกบัญชีรางวัลนะคะ หรือข้อตกลงเราก็เข้าไปได้นะคะ นี่แล้วกดย้อน กลับนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดู หน้าหลักกันนะคะอันนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ในการซื้อสลากกินแบ่งดิจิตอลนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ